โคมไฟปักสนามโซล่าเซลล์ Modi Solar รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟตัวนี้ปรับแสงไฟได้ สอง สีคือแสงขาวและแสง warm ความสูง หกสิบ เซนติเมตร ด้านบนตัวโคมไฟก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline กำลัง ห้า โวลต์ หนึ่ง วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง แบตเตอรี่อยู่ข้างในตัวโคมเป็นแบตลิเธียมไอออนความจุ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์กลางคืนสว่างได้นานประมาณ สิบ ชั่วโมง วัสดุตัวโคมไฟเป็น เอ บี เอส พี ซี แข็งแรงทนทานโดนแดดโดนฝนนานๆไม่กรอบ โคมไฟเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติ กลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหลอดไฟเขาจะดับ กลางคืนฟ้ามืดไฟติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราปรับไว้นะครับสำหรับพิกัดอยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ